เจ้าตัวน้อย เธอไปหลบอยู่ที่ไหนกันน่ะ ฉันได้กลิ่นเธอนะ กลิ่นอันหอมหวนจับใจของเธอมันทำฉันแทบคลั่งเลยล่ะ <laughs> ทีนี้ก็ออกมาได้แล้ว ยิ่งเธอหนี ฉันยิ่งล่า ยิ่งเธอกลัว ฉันก็ยิ่งชอบ ใบหน้าที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวของเธอนั้นมันงดงามจนฉันอยากจะกระชากมันออกมาเลยล่ะ เธออยู่ตรงนั้นใช่ไหม ใช่ ฉันรู้ว่าเธอซ่อนอยู่ตรงนั้น ตัวสั่นเทาเหมือนกับลูกนกที่กำลังจะถูกกิน <laughs> อะไรไม่วิ่งหนีไปไหนแล้วเหรอ ขาสั่นเชียวนะ กลัวจนก้าวไม่ออกเลยละสิท่า <sighs> กลิ่นตัวเธอมันเย้ายวนหมาป่าอย่างฉันขนาดนี้ จะอดใจไหวได้ยังไงอะ รสชาติแก้มเธออร่อยจังเลยนะ เอางี้ ฉันจะพาเธอไปที่กระท่อมของฉัน ฉันรับรองเลยว่าคืนนี้เราจะต้อง สนุกกันมากๆแน่ โอ้โห ไม่เอานะ เลิกร้องขอชีวิตได้แล้ว ฉันไม่ได้บอกว่าจะฆ่าเธอสักหน่อยนี่จริงไหม เอาล่ะ คราวนี้ก็ หลับตาลงสักพัก แล้วก็ผ่อนคลาย อ้าว ตื่นแล้วเหรอ ไม่อยากรู้นะว่าเธอจะหลับง่ายขนาดเนี้ย แค่อุ้มขึ้นเดินนิดหน่อยก็ผล็อยหลับซะแล้ว ขี้เศร้าจังเลยนะ เธออยู่ที่ไหนน่ะเหรอ ก็กระท่อมไง กระท่อมของฉันเอง ฉันจะทำอะไรเธองั้นเหรอ แล้วเธอคิดว่าฉันจะทำอะไรล่ะ ฉันไม่ใช่แวมไพร์ ฉันไม่ดูดเลือดคน แต่ฉันเป็นหมาป่า หมาป่าอย่างฉัน จะทำอะไรกับเหยื่อได้บ้างล่ะ กินเธอ ได้ไหม <laughs> โอ้ ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง ฉันแค่ล้อเล่นน่า ฉันไม่กินคนหรอก วางใจได้ ทำไมฉันถึงดูคล้ายกับมนุษย์งั้นเหรอ คิดว่าไงล่ะ คิดว่าฉันจะเป็นพวกหมาป่าคลั่งไม่มีสติ พูดไม่รู้เรื่องน่ะเหรอ คิดผิดแล้วเจ้าตัวน้อย มนุษย์หมาป่าโดยกำเนิดจากเราแล้ว จริงๆไม่ใช่แบบนั้น เรามีความคิด มีสติ มีอารยธรรม เห็นไหมล่ะ ฉันก็ใส่เสื้อเหมือนคนทั่วไป พูดได้เหมือนกับมนุษย์ ไม่งั้นเธอคงไม่มาโดนล่ามโซ่ในกระท่อมฉันแบบนี้หรอก ฉันน่ะมีความปรารถนาไม่ต่างจากพวกมนุษย์ ฉันปรารถนาอะไรน่ะเหรอ ไม่รู้สิ ไม่แน่ อาจจะเป็นการได้เล่นสนุกกับร่างกายของสตรีผู้งดงามละมั้ง <laughs> โอ้รีบถอยหนีทันทีเลยนะ แต่ก็เท่านั้นแหละ เธอถูกล่ามโซ่เอาไว้ในกระท่อมกลางป่าลึก ไม่มีใครมาช่วยเธอได้หรอก เพราะถึงมันมา ฉันก็จะขย้ำคอพวกมันให้ตาย เพราะฉัน จะไม่ยอมให้ใครก็ตาม มาแย่งของเล่นชิ้นงามไปจากฉันแน่ ฉันจะเล่นสนุกกับร่างกายเธอไปเรื่อยๆ เล่นไปเรื่อยๆ จนเธอร้องขอให้ฉันหยุดสักที และรู้อะไรไหม ฉันจะไม่หยุด ฉันจะเล่นสนุกกับเธอไปเรื่อยๆ เพราะว่าเสียงร้องอ้อนวอนนั่นแหละที่ฉันปรารถนาล่ะ เธอจะ ต้องทรมานจนร้องขอความตายเลยล่ะ คิดว่ามันน่าสนุกดีไหมล่ะ เจ้าตัวน้อยของฉัน อร่อย อร่อยเหลือเกิน ฉันแทบจะคลั่งอยู่แล้ว ทำไมเธอถึงได้อร่อยขนาดนี้กันนะ ทำไมกัน บอกฉันทีสิเจ้าตัวน้อย อดใจไม่ไหวแล้ว รู้สึกยังไงล่ะ <sighs> อยากกลับบ้านขนาดนั้นเลยเหรอ จะเอางั้นก็ได้ ฉันบอกเธอไปแล้วนี่ ฉันไม่ได้คิดจะฆ่าเธอหรอก ก็แค่อยากเล่นสนุกก็เท่านั้นเองแหละ เพราะว่าฉันถูกใจในตัวเธอยังไงล่ะ ฉันแอบมองเธออยู่ตลอดในมุมมืดของป่า ฉันเฝ้ามองเธอ และโหยหาอยากจะได้เธอและวันนี้ฉันก็ได้มาแล้ว ได้ลิ้มรสชาติผิวหนังอันนุ่มนวล ได้ฝากรอยจูบไว้กับริมฝีปากของเธอ ใจจริงฉันอยากจะเล่นสนุกมากกว่านี้นะแต่ว่า คืนนี้เธอคงเหนื่อยมามากแล้ว ฉันไม่อยากให้ของเล่นของฉันพังซะก่อน เพราะงั้น ฉันจะให้เธอกลับบ้านไปพักผ่อนซะ แล้วเราค่อยมาเล่นกันใหม่ ดีไหมล่ะ <laughs> ดี เลือกได้ดี เอาล่ะ แต่ก่อนจะถึงตอนนั้น ฉันจะไม่ให้พวกหมาป่าบ้าเลือดตัวอื่นๆมาแย่งเธอไปจากฉันได้หรอก เธอจะต้องเป็นของฉันคนเดียว คนเดียวเท่านั้น เพราะอย่างนั้น ฉันเลยต้องแสดงความเป็นเจ้าของเอาไว้ก่อนละสิ เจ็บนิดนึงนะ คนดี อดทนหน่อยนะ อดทนไว้ ใกล้จะเสร็จแล้ว ใช่ รูปหัวใจกลางอก มันสวยงามมากเลย โดยเฉพาะกับเรือนร่างอัน perfect ของเธอ แต่เดี๋ยวก่อน เหมือนฉันลืมอะไรไปอย่างหนึ่ง อะไรนะ อ๋อใช่ รอยข่วนผ่ากลางหัวใจ สัญลักษณ์แบบนี้แหละใช่เลย ดูเหมือนเธอจะเจ็บมากเลยนะ ฉันขอโทษนะที่ต้องทำรุนแรง แต่แผลนี่ไม่ได้ลึกอะไรมาก ไม่นานก็คงหาย ฉันคิดว่า ฉันควรจะเลียแผลบรรเทาเจ็บให้เธอนะ <sighs> อร่อยมากเลย ฉันเกือบจะเผลอขย้ำคอเธอไปแล้วนะเนี่ย <laughs> ล้อเล่นนะ ทีนี้ก็ขี่หลังฉันซะ งงอะไร ขี่หลังฉันเลย เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปส่งบ้านเอง ลุกขึ้นมาสิ ทีนี้ก็ขึ้นหลังฉันมา เอาละขอเตือนก่อนนะ มนุษย์หมาป่าแบบเราจะวิ่งเร็วกว่ามนุษย์หน่อย เพราะงั้น เกาะให้แน่นๆด้วยล่ะ ก็ขอบคุณมากนะครับที่มารับชม ASMR เทปนี้ของผมนะครับ ก็คลิปนี้บอกตามตรงคือ ขนลุก <laughs> อัดไปขนลุกไปอ่ะเขินด้วย <laughs> ก็คนเพื่อนๆคิดยังไงก็บอกกันได้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ แล้วก็ถ้าใครอยากจะแบบ ให้กำลังใจเป็นพิเศษก็โดเนทมาให้ผมได้ครับผม5 บาท 10 บาทก็ได้ ผมไม่ได้คิดอะไรมากนะครับ แต่ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปของผมสำหรับวันนี้ฝันดีครับ